สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็เริ่มคลิปด้วยการนี้นะคะน้องทับทิมนะคะ ก็โชว์ทุ่งข้าวของเรานะคะ คือเราอยากจะโชว์นะคะ เพราะว่าข้าวปีนี้ของเรางามมากเลยนะคะ เห็นไหมคะไม่มีแบบว่าไม่มีเห็นดินเลยนะคะ เขียวพืชไปเลยนะคะ ไม่รู้เขียวหญ้าหรือว่าเขียวข้าวนะคะ ก็เราคิดว่าน่าจะเป็นเขียวเพราะข้าวนะคะ ก็บรรยากาศทุ่งนาก็จะประมาณนี้นะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ยิ่งเย็นๆแบบนี้นะคะโอ้โห เขียวหมดเลยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็ตอนนี้น้องทับทิมก็เดินมาตรงโรงรถนะคะ ที่วันเมื่อวานนะคะ ที่เราลงคลิปไปที่เราเห็นเขาหิ้วปูนตอนนี้เราก็รู้แล้วนะคะเขาก่อผนังข้างบนนะคะ ข้างบนบนโรงรถให้เรานั่นเองนะคะ เขาคงจะมีการตกแต่งยังไงให้เรานะคะ ก็คือให้ดูดีขึ้นนะคะ ที่พระเอกวันนี้นะคะก็คือบันไดนั่นเองนะคะ หลังจากที่เขาเอาผนังตรงบันไดออกให้เราแล้วนะคะ คือวันนี้นะคะคือเราจะมาเน้นตรงบันไดนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เขาออกไปแล้วอ้าว โอเคค่ะ ทับทิมคงอยากจะนำเสนอนะคะ คือช่างไฟค่ะ ช่างไฟเขามาเดินท่อไฟให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินตามจุดแต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็มีการแชทคุยกันให้ลุงคิดคุยนะคะ ไอ้ที่เราไปเกือบ60 จุดนะคะ เราก็ลดหลั่งลงนะคะ เพราะว่าเยอะเกินไปนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเนี้ยก็มีจุดไฟแล้วนะคะ จุดที่ว่าทำปลั๊กไฟเนี่ยค่ะ ก็มีเป็นจุดๆไป มีท่อฝังเข้าไปในผนังนะคะ ก่อนที่เขาจะฉาบ ก็สรุปเราก็เคลียร์กันแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็รอยอดบิลมานะคะ ว่าเท่าไหร่ แต่ก็เราก็ลดหลั่งลงไปนะมันเวอร์ไปค่ะ เกือบทุกมุมของห้องเลยคือเวอร์ไป นี่นะคะ คือบันไดของเราหลังจากที่เขาเอาผนังออกไปแล้ว แล้วก็มีประตูตรงนี้นะคะเขาน่าจะมาก่อเป็นห้องเล็กๆเก็บของให้เรา แต่ใต้บันไดชั้น1ป้าอยากให้เปิดโล่งนะคะ ใต้บันไดชั้น2เรา กั้นเป็นห้องเก็บของได้นะคะ ก็อันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ไม่มีอะไร ยังไม่มีอะไรคืบหน้านะคะเขาก็แบบว่าเพราะว่าตอนนี้คือช่างไฟอย่างเดียวนะคะ เพราะว่าช่างฉาบเขายังเข้ามาไม่ได้นะคะเขาจะหลีกทางกันนะคะ เพราะว่าต้องให้ช่างไฟเข้ามาเจาะมาอะไรมาเตรียมอะไรก่อนนะคะ แล้วช่างฉาบถึงจะเข้านะคะ ช่างไฟต้องเดินท่อเดินอะไรให้เสร็จก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นทุ่งนาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ของบ้านของเราก็เขียวชอุ่มมากเลยนะคะ เห็นแล้วก็ภูมิใจนะคะ ก็อันนี้ค่ะก็จะมีอะไรอุปกรณ์ของเขานะคะ นี่ค่ะเป็นมุมไฟนะคะ อันนี้ยังเดินไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวก็จะมีมาไอ้ที่เราตกลงกันวันนี้ เดี๋ยวเขาก็คือช่างไฟก็ต้องรอให้ทางเจ้าของบ้านกับทางบริษัทตกลงกันให้เคลียร์ก่อนนะคะ คือต้องเคลียร์ก่อน เดี๋ยวมาทำสุ่มสี่สุ่มห้าเสียเวลาเปล่าเสียแรงเปล่าเฉยๆนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศทุ่งนาก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้เราก็จะเอามาฝากไม่ยาวนะคะ ก็มาอัปเดตบันได แล้วก็รู้แล้วอีตรงโรงรถที่เมื่อวานเห็นเขาหิ้วปูนเขาทำอะไรแล้วก็รู้แล้วว่าเขาก่อผนัง ตรงโรงรถให้เราด้วยนะคะเขาก็คงมีตกแต่งอะไรให้ดูดีดูสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เหมือนเดิมนะคะ แม่ป้าเพชซี่ก็อยู่จุดเดิม เพิ่มเติมคือมีเพื่อนมาคุยด้วยนะคะ วันนี้ <laughs> คือมีเพื่อนมาคุยกับนางด้วยค่ะ คือวันนี้ดีหน่อยนะคะ ก็เป็นธุระให้ลูกนะคะ ออกมานะคะหลานเลิกเรียนนะคะ ก็พากันมานะคะ เราก็ต้องอาศัยเขาก่อนนะคะ ช่วงนี้เราอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ดีหน่อยมีเพื่อนมาคุยกับคุณแม่นะคะ ขอบคุณมากเลย